ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแนะนำในส่วนของการ คำนวณระหว่าง text box 2 text box นะครับ โดยการบวกแล้วก็นำไปแสดงใน text box ที่ 3 นะครับ เริ่มต้นเนี่ย เราก็ต้องมีฐานข้อมูลก่อนนะครับ เราก็ต้องมี table ให้เรียบร้อยก่อน แต่ทีนี้ผมเน้นในส่วนของฟอร์มนะครับ ผมก็จะไป ออกแบบในฟอร์มเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องใส่ text box ลงไปสัก 3 ตัว ผมสร้างอันแรกก่อนแล้วผมก็กำหนดค่าก่อนนะครับ เราก็สร้างขึ้นมา การจัดวางนะครับ ให้แสดง นะครับ to fit to fit นะครับ และต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ copy ไปสร้าง3จุดนะครับ3ตัว เมื่อเราสร้างเสร็จนะครับต่อจากนั้นก็ทำการ ตั้งชื่อ text box นะครับ ผมจะตั้งง่ายๆว่า t1 t2 นะครับ แล้วก็ t3 โดยที่จะกำหนดเรื่องของ การลำดับแท็บนะครับ T1 T2 ให้มันออโต้นะครับ T1 T2 T3 นะครับ ก็คือหมายถึงว่ากระโดดอัน 1 อัน 2 อัน 3 นะครับ เรียงกัน ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็เขียนสูตรคำนวณนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ทดลองหลายอย่างแล้วเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่ามีปัญหาว่า ถ้าเกิดว่า เรา พิมพ์แค่ว่า ในส่วนของ Data นะครับ เท่ากับ T1 บวก T2 เนี่ยมันก็จะปรากฏ อย่างนี้นะครับ เท่ากับ T1 บวก T2 เมื่อเราแสดงผลนะครับ สมมติว่าตรงนี้5 5นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น 5 แล้วก็เอา 5 อีกตัวมาต่อ มันก็จะไม่ถูกต้องนะครับ เราก็ต้องดำเนินการแก้ไข สูตรใหม่นะครับ โดยการกำหนดตรงส่วนนี้นะครับ ก็โดยการกำหนดว่า nz วงเล็บ value val วงเล็บนะครับ แล้วก็วงเล็บแล้วก็คือตารางที่ไอ text box ที่1ปิด2ครั้งนะครับ ต่อจากนั้นก็ไปบวกด้วย nz วงเล็บ value วงเล็บเปิดอีกอันหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยวงเล็บปิด2นะครับคลิกปุ่มโอเค เราก็ไปลองแสดงผลดูนะครับ มีปัญหาอยู่นะครับลองดูนิดนึงว่าผิดตรงส่วนไหน อ๋อตรงนี้ผิดนะครับ value ก็จะปรากฏนะครับนี่ก็คือการคำนวณที่แสดงผลได้ถูกต้องนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กำหนดให้เป็นสีเขียวแล้วกันตอนนี้ สีน้ำเงินสมมติ เราก็จะเห็นนะครับว่าผลลัพธ์ก็คือ50แล้วขอจบ การคำนวณโดยใช้ text box เพียงแค่นี้นะครับ